สวัสดีครับท่าน ผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผมมีโอกาสไปเป็นพยาน ในการจัดทำพินัยกรรมฝ่ายเมือง ของสุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะครับที่สำนักงานเขตของกรุงเทพมหานคร การทำพินัยกรรมนั้น ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่นำมาเล่าน่านำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับเพราะว่าการจัดทำพินัยกรรมนั้นก็เป็นการแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย ของบุคคลคนหนึ่ง นะครับต่อคนที่ตัวเองรัก ต่อสามีภรรยา ต่อบิดามารดา หรือต่อบุตรธิดา นะครับ วันนี้ ผมก็จะได้มาพูดถึง หลักการสำคัญ นะครับในการจัดทำพินัยกรรม นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับก็เฉพาะ พูดเฉพาะเท่าที่จะเป็นประโยชน์นะครับในการที่ หลายท่าน ที่อาจจะสนใจแล้วก็อาจจะคิดที่จะทำพินัยกรรมต่อไปนะครับ พินัยกรรม แบบแรก นะครับที่ผมอยากจะนำเรียน ในที่นี้ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นพินัยกรรมแบบทั่วไปแล้วกันนะครับซึ่งในนี้ตัวกฎหมายไม่ได้เขียนว่าเป็นแบบทั่วไป นะครับแต่ว่าก็อาจจะอนุมานได้ว่าเป็น พินัยกรรมแบบซึ่งทุกท่านสามารถจะ จัดทำได้เอง นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ในการทำพินัยกรรมเนี่ยถึงแม้จะเป็นแบบทั่วไปที่ท่าน ทุกท่านเนี่ยสามารถจะจัดทำได้เองก็ตามแต่ก็จะต้องทำตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดครับ ซึ่งมีหลักเกณฑ์สำคัญอยู่4ประการครับ นะครับประการแรกสุดก็คือ พินัยกรรมนั้นต้อง จัดทำเป็นหนังสือครับ แน่นอนที่สุดว่าหนังสือนั้นถ้าจะเขียนด้วยลายมือหรือจะจัดพิมพ์นั้น นะครับกฎหมายก็ไม่ได้บัญญัติห้ามไว้ครับแต่ต้องทำเป็นหนังสือ ประการที่2ก็คือว่า นะครับจะต้องมีการ ลง วันเดือนปี นะครับ ที่มีการจัดทำพินัยกรรมเนี่ยนะครับ ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยถ้าไม่มีตัวนี้ก็ถือว่า พินัยกรรมนั้นก็ไม่สมบูรณ์ต้องมีวันเดือนปี นะต้องลงไว้ด้วยนะครับ ประการที่3นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากเช่นเดียวกันครับ ก็คือ ทางผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยนะครับ จะต้องลงลายมือชื่อ นะครับต่อหน้าพยานอย่างน้อย2คน นะครับพร้อมกัน นะครับพร้อมกัน นะครับมีขีดเส้นใต้คำว่าพร้อมกันดังนั้นหมายความว่า เมื่อ ผู้ใดจัดทำพินัยกรรมแล้วเนี่ยนอกจากลงวันเดือนปีแล้ว ท่านต้องลงชื่อ นะครับ ที่ท้ายพินัยกรรม แต่การลงชื่อนั้นท่านต้องทำต่อหน้าพยาน นะครับอย่างน้อย2คน พร้อมกัน หมายความว่าท่านพยานจะมาลงชื่อทีละคนไม่ได้ต้อง พร้อมกัน นะคือพร้อมขณะที่ท่านเห็นว่าท่านลงนามนะครับแล้วก็พยานนั้นก็มาลงนามพร้อมกันอีก2คน นะครับ มาต้องเห็นพร้อมว่าท่านลงนามต่อหน้าพยาน2คน ประการที่4ก็คือว่า นะครับต่อเนื่องกันครับก็คือพยานทั้ง2คนนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องลงลายมือชื่อ นะครับเพื่อรับรองลายมือชื่อของ ผู้ทำพินัยกรรมนั่นเองนะครับท่านจะเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นองค์ประกอบ4ประการ นะครับเมื่อท่านทำครบทำพินัยกรรมครบนะครับเขียนเป็นหนังสือ นะทำเป็นหนังสือ นะ ลงวันที่เดือนปีที่ทำ ลงลายมือชื่อต่อหน้าพยาน2คนพร้อมกัน นะครับ พยานต้องเห็นท่านลงลายมือชื่อนะครับ2คนพร้อมกัน เสร็จแล้วก็พยานนั้นก็ลงลายมือชื่อ นะครับ เพื่อรับรองลายมือชื่อของท่านเนี่ย นะครับ ขณะนั้นเลยก็ต้องทำในวันนั้นนะครับต่อเนื่องกัน นะครับอันนี้เมื่อครบถ้วนแล้วก็ถือว่า พินัยกรรมนั้นก็มีผลบังคับตามกฎหมายแล้วครับ นะครับเวลาที่ผู้ทำพินัยกรรมไม่อยู่เนี่ยคนที่มี พินัยกรรมนั้นก็สามารถที่จะนำไปอ้างได้ ถ้ามีข้อปัญหาก็ให้ศาล ท่านก็จะชี้ แต่หมายความว่าตัวนี้มีผลแน่นอนอยู่แล้วพินัยกรรมมีผลแล้วครับ มีผลแล้ว นะจะไปตั้ง ถ้าจำเป็นต่อไปต้องมีการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ ก็ ต้องเอาพินัยกรรมฉบับนี้ที่ทำไว้เนี่ยนะเป็นพื้นฐาน ในการจัดการมรดก นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือพินัยกรรมเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยท่านทำได้เลย แต่มีเงื่อนไข4ประการดังที่กล่าวแล้วนะครับ การทำพินัยกรรมแบบที่2นะครับคือการพิจารณากรรมพินัยกรรมฝ่ายเมือง นะครับท่านได้ยินคำว่าฝ่ายเมืองเนี่ยท่านก็พอจะนึกออกแล้วว่ามันต้องไปเกี่ยวข้อง นะครับกับหน่วยงานของรัฐหรือฝ่ายปกครอง หรือฝ่ายบ้านเมือง นะครับเมื่อสักครู่นี้ พินัยกรรมแบบแรกที่คุยกันนั้นมีคนเกี่ยวข้องอยู่กี่คนครับ3นะครับตัวผู้ทำพินัยกรรมพยานอีก2คน นะครับเราต้องบอกไว้ที่นี่นะครับพยาน2คนนั้นเนี่ย ต้องไม่เป็นผู้มีสิทธิ์รับ สินทรัพย์รับทรัพย์สินตามพินัยกรรมนะครับ เป็นข้อห้ามไว้ คนมาเป็นพยานเนี่ยก็ จะไปมีส่วนรับ ทรัพย์สินตามพินัยกรรมไม่ได้ นะครับก็เกี่ยวข้องอยู่3คนแต่พอมาเรื่องของพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งครับ คนที่เพิ่มมาคือกรมการอำเภอ ต้องบอกไว้นะตอนนี้ก่อนนะครับว่ากรมการอำเภอนั้นหมายถึงในอำเภอ ถ้าอยู่จังหวัดต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็หมายถึงผู้อำนวยการเขต มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนครับ กฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ครับว่า นะขั้นตอนแรกสุดนั้นนะครับผู้ทำพินัยกรรมนั้นต้องไป แจ้ง ข้อความ ที่ต้องการจะบันทึกหรือจดลง ในพินัยกรรม นะครับให้กรมการอำเภอเนี่ย นะครับ ให้กรมการอำเภอภาคต่อให้กรมการอำเภอเนี่ย ทราบต่อหน้า พยาน อย่างน้อย2คน นะครับ แล้วก็เมื่อท่านแจ้งแล้วประการที่2ก็คือ กรมการอำเภอนั้นก็ต้องจดข้อความ นะครับตามที่ท่านผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยแจ้งให้ทราบ นะครับ เมื่อจดแจ้งครบถ้วนแล้วก็ต้องอ่านให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานอีก2คนนั้นฟัง นะครับ เมื่อ ประการที่3ก็คือเมื่อผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยและพยานเนี่ยได้ฟังแล้ว นะครับเห็นว่าการจดแจ้งของกรมการอำเภอหรือนายอำเภอเนี่ยหรือผู้อำนวยการเขตเนี่ย ที่บันทึกไว้เนี่ยถูกต้องตรงตามที่ นะครับผู้ทำพินัยกรรมแจ้งแล้วเนี่ย ก็ให้ผู้ทำพินัยกรรม และพยานทั้งสองคนนั้นลงชื่อ นะครับอันนี้เป็นประการที่3นะประการที่4เนี่ยนะครับ เมื่อได้มีการ เมื่อผู้ทำพินัยกรรม แล้วก็ทางพยานสองคนลงชื่อแล้วเนี่ยประการที่4ก็คือกรมการอำเภอเนี่ย นะครับก็จะต้อง ลงชื่อ นะครับและวันเดือนปี นะครับต่อเนื่องมา จากแล้วก็จะต้องบอกต่อไปแล้วต้องจดแจ้งต่อไปว่าต้องมีการบันทึกต่อไปว่า กรมการอำเภอนั้น นะครับได้มีการอันนี้กฎหมายเขียนไว้นะครับ ผมอ่านกฎหมายแล้วก็เขียนกันละเอียดน่ารักบอกว่า ให้กรมการอำเภอเนี่ย จดแจ้งหรือบันทึกต่อไปด้วยตนเอง คือเข้าใจว่ากฎหมายต้องการให้ กรมการอำเภอมีความรอบคอบนะจึงเขียนว่าต้องบันทึกด้วยตัวเองนะว่า นะการจัดทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองครั้งเนี้ย ได้มีการดำเนินการครบถ้วนตามขั้นตอนของกฎหมายคือขั้นตอน1 2 3ตามที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับ ครบถ้วน นะครับเมื่อ แล้วบันทึกเสร็จก็ให้ประทับตาตำแหน่ง เป็นสำคัญ นะครับอันนี้ก็ จบกระบวน นะจบกระบวน แต่อย่างที่ผมเรียนท่านในเบื้องต้นว่าผมมีโอกาสไปเป็นพยาน ในการทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยของสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่สำนักในเขตในกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็อยากจะเล่าถึง ขั้นตอนตามปฏิบัติจริงเมื่อกี้เป็นขั้นตอน1 2 3 4คือขั้นตอนตามนั้นครับต้องทำ แต่ทางปฏิบัติแล้วเนี่ย นะครับท่านก็ดูเอ๊ะจะไปจดแจ้งจะไปเรียกนายอำเภอมาแล้วมาบอก แล้วจดกันไปโอ้โห ลองลบขูดขีดค่าเป็นกี่ครั้งถึงจะถูกต้อง ขั้นตอนปฏิบัติเป็นอย่างนี้ครับที่จะทำให้ทุกอย่างเดินไปโดยราบรื่นเนี่ยซึ่งผมก็คิดว่าสำนักงานเขต ก็ทำงานได้ดีมากพอควรทีเดียวนะครับ ท่านก็เวลาผู้ที่ประสงค์จะทำพินัยกรรมเนี่ยก็ อาจจะโทรประสานแจ้งไป นะครับว่าจะเข้าไปพบ นะครับเพื่อที่จะไปทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ย สำนักงานเขตเขาก็แจ้งมาบอกว่าให้ท่านเนี่ยผู้จะทำพินัยกรรมเนี่ยท่านเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้อง นะครับ ของคน3คนก่อน คือใครครับคือตัวผู้ทำพินัยกรรมเองและก็พยานอีก2คนต้องเตรียมสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ของผู้ทำพินัยกรรม นะครับของพยานอีก2คน นะที่จะไปร่วมลงชื่อเนี่ยนะครับอีก2คน เอาไปให้ก่อน พยานยังไม่ต้องไปนะครับก็คือเขาก็นัดแนะกันในครั้งแรกสุดก็ไปพบเจ้าหน้าที่ก่อน เจ้าหน้าที่ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครอง ซึ่งมีหน้าที่เตรียมเรื่อง นะครับก่อนถึงวันที่จะ มีการดำเนินการตามขั้นตอนที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าถามว่ามีความจำเป็นครับเพราะถ้าไม่ประสานกันไว้ก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะไปทำวันนั้นคงไม่สำเร็จก็คือประสานไว้หลังจากเอาเอกสารไปให้แล้วเนี่ย นะทาง พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองเนี่ยเขาอาจจะสอบถามเรา นะครับว่าจะต้องการทำพินัยกรรมให้ใครอย่างไร แล้วก็สินทรัพย์มีอะไรบ้างอย่างไร นะครับจะให้ใครอย่างไรบ้าง นะครับเขาจะได้เตรียมร่างเอกสาร นะครับ หลังจากนั้นเขาก็บอกให้เรามา รอคอยนัดแนะ ระหว่างทางก็อาจจะมีการทางฝ่ายสำนักงานเขตหรืออำเภอเนี่ยเขาอาจจะเตรียมเอกสารเสร็จแล้วส่งมาให้เราดู อาจจะประสานกันนะครับว่าดูว่าไอ้ที่จะเขียนข้อความเนี่ยมันถูกต้องใช่อย่างนี้ไหม นะครับ แล้วก็พอหลังจากประสานงานเสร็จทุกอย่างเสร็จก็นัดแนะวันเวลา นะครับที่จะเป็นวันจริงละคือวันที่จะมีการไปให้ท่านกรมการอำเภอเนี่ยนะครับจะต้องมาจดแจ้งก็คือมาทำเองจริงๆนะครับแล้วก็มาลงนามเนี่ยนะครับมาประทับตาอะไรกันนะครับก็มีการนัดแนะวันที่จะไป นะครับอันนี้ก็เป็นจะเห็นได้ว่าก็ใช้อาจจะสองครั้ง ครั้งที่ประสานงานไปพบก่อนเอาเอกสารไปให้ นะครับ แต่วันที่2ที่จะไปเนี่ยวันจริงเนี่ยต้องเอาตัวพยานไปด้วยครับทั้งสองคน เพื่อทำให้ครบถ้วนตามกฎหมายก็ไปถึงก็คือ เมื่อมีความพรักพร้อมแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ก็จะมีการ ทางท่านนายอำเภอเนี่ยท่านก็จะ มาอยู่ต่อหน้านะครับของผู้ทำ นะครับผู้ทำพินัยกรรมและก็พยานอีก2คน นะครับแล้วก็ มาอ่าน ข้อความ นะครับ ว่าข้อความที่จะสินทรัพย์ที่จะมอบให้ใครอย่างไรนั้นตรงไหม นะถ้าตรงก็ ผู้ทำพินัยกรรมก็ลงนาม พยานก็ลงนาม นะลงนามเสร็จก็ท่านก็ทำตามขั้นตอนท่านก็ลงนาม กำหนดวันเดือนปีเขียนวันลงวันเดือนปี นะครับแล้วก็จดสิ่งที่ กฎหมายบอกต้องเขียนไว้ด้วยนะว่าการทำพินัยกรรมเนี่ยนะฮะถูกต้องตรงตามที่เป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดครบถ้วนไหม นะพอท่านใส่ข้อความนั้นไปเสร็จท่านก็ประทับตา นะเมื่อประทับตาเสร็จเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ นะครับ จริงๆทางสำนักงานเขตเนื่องจากตามกฎหมายนี่ก็บอกว่า ถ้าหากว่าทางผู้ทำพินัยกรรมยังไม่ประสงค์ ที่จะรับ พินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยกลับไป นะครับ ก็เป็นหน้าที่ที่ทาง กรมการอำเภอหรือสำนักงานเขตก็แล้วแต่ก็มีหน้าที่เก็บพินัยกรรมนั้นไป โดยใส่ซองประทับตาปิดผนึก แล้วก็ห้ามมิให้เปิดเผยต่อผู้ใด นะในระหว่างที่ทางผู้ทำพินัยกรรมยังมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัตินะครับสำนักงานเขตเขาก็ทำ พินัยกรรมเนี่ยฉบับจริงหนึ่งฉบับ ที่ทุกคนลงนาม ตามขั้นตอนที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับอีกฉบับหนึ่งก็คือสำเนา ทั้งสองฉบับเนี่ยปิดผนึกทั้งคู่ นะครับ สำนักงานเขตนี้ ท่านก็ ถือว่าถ้าหากทางผู้ทำพินัยกรรมประสงค์จะรับท่านก็ให้ฉบับจริงไปเลย ท่านให้พินัยกรรมฉบับจริงของฝ่ายเมืองนะซึ่งปิดผนึกเรียบร้อยเนี่ยนะครับทุกอย่างแล้วนะครับก็ให้ทางผู้ทำพินัยกรรมถือไว้ นะครับถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นทางผู้ที่มีสิทธิ์ตามพินัยกรรมนั้นท่านก็ไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้ นะแต่อย่างไรก็ตามสำเนานั้น ที่ปิดผนึกเนี่ยนะครับ นะประทับตาของ ทางเขตไว้เนี่ยก็จะมีการเก็บในระบบ ก็หมายความว่าอันนี้ก็ไว้อ้างอิงได้ถ้าเกิดมีเหตุจะต้องมีไปศาลเรียกมาหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่ตามกฎหมายเรียกมาขอดู นะครับก็สามารถมาตรวจได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องพินัยกรรมฝ่ายเมืองผมคิดว่า ถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ พินัยกรรมเนี่ยก็ดูจะ น่าจะเป็นผลหมายว่าเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยผู้ที่ ถ้าผู้ทำพินัยกรรมเสียชีวิตไป แล้วเนี่ยพินัยกรรมนี้ก็น่าจะมีผลน่าเชื่อถือหมายความว่าพินัยกรรมแบบแรกที่คุยไปแล้วก็ใช้ได้ตามกฎหมายนะครับแต่พินัยกรรมฉบับเนี้ยนะครับอย่างในของสำนักงานเขตก็อาจจะเขียนต่อไปว่า ในตัวพินัยกรรมอาจจะบอกว่าทั้งนี้นอกจากพินัยกรรมทรัพย์สินมอบให้ใครแล้วทั้งนี้มอบให้ใครทำหน้าที่เป็นผู้จัดการมรดก นะมีอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด ความจริงการกำหนดตัว ของผู้จัดการมรดกในโดยทั่วไปก็เป็นเรื่องของศาลแต่อย่างไรก็ตาม ผมมองดูแล้วการกำหนดเช่นนี้ไว้ในพินัยกรรมเนี่ย นะครับ มันก็มีผลนะซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะไปอ้างอิงได้ แต่ถ้ามีปัญหาก็ไปศาลกันอีกทีแต่ว่าตัวนี้มันใช้ได้เลยนะเพราะเป็นพินัยกรรมฝ่ายเมืองซึ่งก็น่าจะ ทำให้เวลาที่จะไปใช้ อ้างยังธนาคารไปยังธนาคารเนี่ยนะครับผมยังไม่เคยไปดูนะครับแต่หมายความว่าก็ดูแล้วก็น่าจะ อ้างได้ นะครับแต่ถ้ามีปัญหาก็เป็นเรื่องของศาลแต่อย่างไรก็ตามตัวผู้จัดการมรดกเมื่อถูกกำหนดไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องเดินไปตามนั้นครับอันนี้ก็เป็นพินัยกรรมฝ่ายเมืองผมคิดว่า ประเด็นเนี่ยบางท่านอาจจะว่าเป็นยังไงฝ่ายเมืองมันต้องมีสินทรัพย์เยอะไม่จำเป็นแล้วครับ สุภาพบุรุษที่ผมไปเป็นพยานเขาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ที่ต้องมีฐานะอะไรใหญ่โตแต่หมายความว่า มันเป็นการแสดงออกถึงความรักความรับผิดชอบ นะครับพินัยกรรมท่านจะระบุว่ามีสินทรัพย์มีบัญชีธนาคารกี่ฉบับเลขที่เท่าใด นะครับสินทรัพย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตท่านก็ระบุไว้ได้นะครับอันนี้ก็โดยสรุปนะครับเรื่องพินัยกรรมฝ่ายเมือง พินัยกรรมแบบสุดท้ายเนี่ยนะครับ พอเดี๋ยวจะคุยท่านมันจะเยอะเกินไปแบบสุดท้ายคือพินัยกรรมลับ พินัยกรรมที่เรียกว่าพินัยกรรมลับ นะครับก็คือเป็นเอกสารลับนั่นเองถามมันลับอย่างไรครับ ความจริงพินัยกรรมลับเนี่ยก็เกิดกับพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยนะครับ มีตัวแสดงผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเหมือนกันเลยกับพินัยกรรมฝ่ายเมือง ต่างกันที่ขั้นตอนครับ พินัยกรรมลับก็คือการที่ ผู้ทำพินัยกรรมเนี่ย เขียนพินัยกรรม นะเป็นหนังสือขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วท่านก็ลงนาม นะครับลงนามการจัดทำพินัยกรรม นะวันเดือนปีท่านทำพินัยกรรมด้วยก็ได้ เพราะไม่มีใครรู้ท่านเขียนวันไหนนะครับแต่หมายความว่าท่านจะต้องสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ท่านต้องทำเป็นหนังสือ เสร็จแล้วก็มีการลงนามของผู้ทำพินัยกรรม นะอันนี้อย่างแรกก่อน แล้วเมื่อท่านทำเสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็ใส่ซอง ปิดผนึก นะปิดผนึกนะปิดผนึกสมัยก่อนอาจจะมีตาคลั่งอันนี้อาจจะไม่จำเป็นปิดผนึก แล้วท่านก็ ลงชื่อ นะครับไว้ในบริเวณที่ ช่วงต่อของไอ้ที่จะปิดผนึกนะครับท่านต้องลงชื่อไว้ นะ เพื่อให้ไม่ให้ใครเนี่ยถ้ามีคนมาแกะก็จะรู้ ต้องลงชื่อ ในช่องคาบของการปิดผนึกท่านต้องลงชื่อไว้ด้วย ท่านลงชื่อแล้วปิดผนึก แล้วท่านก็มาที่ กรมการอำเภอก็คือมาที่เขตหรือมาที่อำเภอเนี่ยนะครับ มาแจ้ง กับ กรมการอำเภอพร้อม นะเพื่อให้จดข้อความ นะครับว่า ท่านได้ทำพินัยกรรม ว่าพินัยกรรมที่ท่านทำเนี่ยท่านทำด้วยตัวเองท่านทำเป็นผู้ทำขึ้นมานะครับ มาบอกกับท่านนายอำเภอ นะหรือผู้อำนวยการเขต ต่อหน้าพยานสองคนพร้อมกัน นะจะคล้ายกันเลยสองคนพร้อมกันแล้วก็ท่านนายอำเภอหรือผอ.เขตก็มีหน้าที่จดแจ้งไว้ในซองบนซองเลย นะบนซองว่าเนี่ย นะครับ ท่านผู้ทำพินัยกรรมเนี่ย นะท่านมาแจ้งว่าท่านเป็นผู้ทำพินัยกรรมฉบับที่ปิดผนึกอยู่เนี่ย ด้วยตัวท่านเอง นะครับ แล้วก็ ลงชื่อ วันเดือนปี นะครับแล้วก็ ให้พยานเนี่ยก็ ลงชื่อรับรองไว้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เสร็จแล้ว อันเนี้ยก็จะมีการทำคล้ายคลึงกันคือเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย นะครับก็จะมี การ เก็บไว้ นะครับเก็บไว้ก็คือเก็บไว้ที่ อำเภอหรือสำนักงานเขตเนี่ยนะครับเมื่อมีเหตุท่านไม่อยู่แล้วเนี่ย นะครับผู้ที่ มีสิทธิเนี่ยตามกฎหมาย ก็สามารถมาขอได้ ผมก็ถามเหมือนกันทางไปทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตว่าทางปฏิบัติทำยังไง ถ้าจะมาจดแจ้งอะไรบนซองเนี่ย มันจะจดลงได้หรือท่านก็บอกว่าทางปฏิบัติก็คือท่านก็มีซองอีกซองนึงขึ้นมาแล้วก็เอาซองปิดผนึกเนี่ย นะครับของผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยใส่เข้าไปในซองนั้นแล้วก็บนซองนั้นท่านก็มาปิดผนึกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ ทำจดแจ้งไว้บนซองนั้น นะครับก็เป็นวิธีปฏิบัตินะครับในเรื่องนี้แต่โดยรวมท่านก็จะเห็นได้ว่า พินัยกรรมเนี่ยนะครับ ถ้าไปทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าก็มีความสมบูรณ์ครบถ้วน นะครับเพราะมีคนคอยตรวจทาน นะครับมีคนคอยสอบมีคนช่วยสอบทานให้ว่าเราบันทึกเราจะเขียนบอกเลขที่ ของบัญชีธนาคารซึ่งมี10ฉบับเนี่ยแต่ละฉบับมันตรงกันไหม แล้วบางฉบับซึ่งมี2ชื่อเนี่ยมีผู้ที่มีสิทธิ์ในการถอนนอกจากตัวของผู้ทำพินัยกรรมคนอื่นด้วยเนี่ย นะ จะเขียนอย่างไร นะเขียนว่า ในส่วนที่เป็นสิทธิของผู้ทำพินัยกรรมก็ยกให้ใครอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้การต่างๆเนี่ยมันสมบูรณ์ นะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นภาพรวมนะครับส่วนในเรื่องพินัยกรรมลับเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะถ้าเกิดท่านปิดซองปิดผนึกแล้วในผู้ทำพินัยกรรมลืมลงชื่อเนี่ยมันก็เป็นโมฆะแน่นอนก็ใช้การไม่ได้ นะครับเพราะว่า จะไปฟ้อง ทางกรมการอำเภอเขาหรือผอ.เขตหรือผอ.ในอำเภอก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาทำไม่ครบถ้วนเพราะเขาไม่ได้เปิดดู เพราะกฎหมายไม่ให้อำนาจเขาเปิดดู นะครับเขามีหน้าที่จดแจ้งไว้ภายนอกว่าพินัยกรรมที่อยู่ในซองนั้นเนี่ย ผู้ทำพินัยกรรมเป็นผู้ทำขึ้นมา เขามีความรับผิดชอบเท่านั้น นะครับแต่ว่าพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยที่กฎหมายบอกว่าเวลาจดเนี่ยนะ ทางต้องจดด้วยตัวเองนะกรมการอำเภอท่านจดบันทึกด้วยตัวเองนะว่าได้ทำถูกต้องตามข้อกฎหมายอันเนี้ย ถ้าเกิดมีความผิดพลาดเกิดขึ้นไปฟ้องได้ เคยมีคดีเหมือนกันครับที่ไปฟ้องศาลปกครอง นะครับว่าทางกรมการอำเภอทำ ไม่ครบถ้วน ทำให้พินัยกรรมนั้นเป็นโมฆะไปเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ต้องชดใช้นะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย การไปทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ย ผู้ไปขอให้ทางอำเภอหรือเขตเนี่ยเขาช่วยดำเนินการก็ต้องเข้าใจ ว่าเขาก็อาจจะต้องมีขั้นตอนมีการรอบคอบในการดำเนินการนะครับเพราะว่าถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบ นะครับอันนี้ก็มาเล่าให้ท่านฟัง นะครับความจริงก็มี ในเรื่องการทำพินัยกรรมเนี่ยก็มีการเขียนไว้ตามที่ต่างๆเยอะแหละแต่ว่าบังเอิญว่าผมมีโอกาสไปมีประสบการณ์ตรงไม่ได้เป็นผู้ทำพินัยกรรมนะครับได้เป็นเพียงพยานเนี่ยก็เลยถือโอกาสเนี่ยเอาข้อกฎหมายมาเล่าให้ทุกท่านฟัง นะครับเพื่อทุกท่านที่ เห็นว่าจำเป็นอยากจะทำละ นะครับเพราะว่าการทำพินัยกรรมอย่างผมถามท่านผู้ที่ ผมไปเป็นพยานทำไมต้องทำเพราะว่าเขาอายุยังไม่เยอะ นะครับแล้วก็ไม่ได้ยังไม่มีลูกเต้าแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าแหมเขาเห็นความยุ่งยากมีประสบการณ์เห็นความยุ่งยากว่าเวลาที่คนหนึ่งจากไปแล้วเนี่ย คนที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ เขาก็ยากมากแม้แต่มีรถคันหนึ่งซึ่งอยู่ในชื่อของอีกคนหนึ่ง คนที่อยู่ก็จะไปทำอะไรกับมันก็ยาก เพราะฉะนั้นเขาก็เห็นว่าถ้าทำพินัยกรรมไว้เสียเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เขาสบายใจ นะครับทุกอย่างก็ ทำให้คนที่อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องลำบาก นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการแสดงออกถึงความรักของผู้ใหญ่วันนี้ก็คงจะ นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ